ลูกกลอนบำรุงไก่ชนคุณม็อบบินดีตีแรงหน้าแดงขี้สวย และสมุนไพรหลังชนแก้ช้ำในคุณม็อบ
เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ สวัสดีตอนเช้าครับแหมวันนี้แดดมาไวมากเลยนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาเลยนะครับ วันนี้มีมีดนะครับ มีดเหน็บพร้อมฝักนะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ มีอยู่ทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ชุดทั้งชุดเล็กๆตัวนั้นไฮไลท์เลยนะครับ แปด ชุดนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ สามถึงสี่ ราคานะครับ เอาเดี๋ยวเพื่อนๆมารอฟังกันเลยนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ มีดพร้อมฝักไม้ประดู่นะครับ ชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ชุดที่สองนะครับ นะครับ ชุดที่สองที่เป็นปลายตัดเฉียงๆ เป็นแลมโบ้นะครับ สองกับสามก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับด้ามกับฝักเป็นไม้ประดู่เหมือนกันนะครับ ชุดที่สี่นะครับ ชุดที่สี่นี่ก็จะขยับนะครับ สี่ห้านะครับ สี่ห้า ขยับราคาขึ้นมาหน่อยนะครับ สี่ห้า ก็จะอยู่ที่ราคานะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะขยับขึ้นมาเพราะว่างานฝีมืออะไรก็จะขยับขึ้นมานะครับ ช่างก็เปลี่ยนช่างนะครับ คนละช่างกันนะครับ แล้วก็ส่วนอันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้า หกอันที่เจ็ดกับแปดนะครับ อันที่เจ็ดกับแปดอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ นี่ครับ ดูความสวยนะครับ การเก็บงานมันก็ดีขึ้นมาอีกนะครับ ไฮไลท์อันสุดท้ายตอนนั้นเป็นมีดตะไบพร้อมฝักนะครับ ชุดนั้นจะเป็นเซตของไม้พยุงนะครับ ทั้งด้ามทั้งฝักเป็นไม้พยุงนะครับ เซตนั้นแบ่งในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ มาเดี๋ยวเรามาวัดขนาดแล้วก็ให้ดูตัวจริงกันในแต่ละเล่มนะครับนี่เล่มที่หนึ่งนะครับ เป็นมีดซุยนะครับ ความยาวอยู่ประมาณ สิบเอ็ด นิ้วครับ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ครับ สวยงามมากนะครับ สันประมาณ ห้า มิลครับ ตรงนี้ ห้า นะครับ แต่ตรงนี้ สี่ แน่นอนนะครับ มีดเล็กก็ต้องเบานะครับ นะครับ สันก็ไม่ต้องหนามากนะครับ ใช้งานดีแน่นอนนะครับเพื่อความสะดวกสบายเขาก็ต้องลดสันลงมาให้เล็กลงนะครับ เป็นตามธรรมชาติของการทำมีดนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูฝักนะครับ ตัวนี้นี่ครับฝัก อ่า นี่ครับชุดที่หนึ่งครับ มีดทั้งหมดที่วางเรียงอยู่นี่เป็นเหล็กแหนบทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับเหล็กแหนบนะครับขึ้นรูปด้วยเหล็กแหนบตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ด้ามฝัก ไม้ประดู่นะครับ นี่ให้ดูลายเนื้อฝักกันเลยครับสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวทดลองใส่ฝักให้ดูนะครับ แก๊ป <laughs> พกพาสะดวกสบาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท โคตรถูกครับเพื่อนๆครับนี่ เอาไว้ติดรถนะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับมาเดี๋ยวมาดูเล่มที่สองนะครับ เล่มที่สองครับ ความยาวนะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ครับ ตอนนี้ก็ สำหรับคนที่ชอบทรงนี้นะครับ เป็นมีดปลายตัดนะครับออกทรงแลมโบ้นะครับ ให้ดูฝักด้วยนะครับนี่ฝักด้ามไม้ประดู่นะครับ วันนี้แดดมาไวมากครับตอนเช้าครับเจ็ดโมงกว่าเองนะครับเนี่ย ฝักสวยนะครับแต่งด้วยหวายนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผม สวยงามมากนะครับ อ้าวเล่มที่สามความยาวน่าจะใกล้กันนะครับ อ่า สิบจุดแปด ที่ครับเนี่ยตัวนี้ สิบจุดแปด นะครับเล่มที่สามนะครับ อ่านี่ครับ ชุดพร้อมฝักของเขาครับ เอาไปลงน้ำมันเคลือบหรือลงแล็กก็ได้นะครับ สีมันก็จะเข้มขึ้นมาอีกนะครับตัวนี้เป็นดัดดาดเลยนะครับเป็นงานแบบว่าเพิ่งทำเสร็จเลยนะครับนะครับ ยังไม่ได้ลงน้ำมันด้ามเลยนะครับ นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ เสียงดังแกร็บ อ้าวมาดูเล่มที่ สี่ครับนี่ออกทรงอีเน็บชัดเจนเลยนะครับ ด้ามไม้ประดู่ครับ ลวดลายสวยงามมาก ความยาวอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วครับเป็นมีดอเนกประสงค์เลยนะครับขนาดนี้นะครับ ใบกว้างที่ สองจุดสอง เกือบ สองจุดสาม นะครับ สันค่อนข้างจะหนาเลยละครับ สันอยู่ที่ หก มิลครับไล่ปลายครับ นี่งานไล่ปลายครับนี่ครับ สันตรงเดะครับ หนึ่งพัน หกร้อย บาท ดูกันชัดๆครับ ถักหวายสวยมากครับ ทดลองใส่ฝักนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ เล่มที่ห้าครับ ในทรงเดียวกันนะครับ สั่งทำมาแค่สองเล่มครับทดลองดูนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบจุดห้า ครับ ความกว้างที่ สองจุดห้า ครับ อ่า สองจุดห้า นะครับ สวยนะครับฝักไม้ประดู่ตัวนี้มีลายเส้นดำแสดดำนะครับ เห็นไหมครับ ลายเนื้อไม้นะครับ ทดลองใส่ฝักครับ อ่า สวยมากครับ มามาดูเล่มต่อไปครับ เล่มที่หกครับ อีเน็บ เก็บผิวขาวครับเกือบเป็นผิวซาตินแล้วครับ สวยงามมากครับเก็บผิวเรียบดีจริงๆครับ ความยาวอยู่ที่ เก้าจุดสอง ครับ นะครับ เก้าจุดสอง นะครับความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง ครับ สันแม่สันสวยจริงๆครับ สันอยู่ที่ห้ามิลกว่าครับห้ามิลกว่าหกมิลจะหกมิลครับ สันสวยมากครับ น้ำหนักเวลาจับปุ๊บน้ำหนักรู้เลยว่าจะทิ้งอยู่ตรงนี้นะครับ ทิ้งอยู่ตรงนี้เลยน้ำหนักเวลาเราฟันใช้งานเนี่ย เหมาะมือครับสนุกมือมากเลยนะครับเล่มนี้ครับ เวลาฟันนะครับ เหมาะมือจริงๆครับ เอ๊ะชุดนี้ ชุดนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็นไม้อะไรนะครับ เดี๋ยวเล่มนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปเปิด สมุดที่ผมจดบันทึกไว้แป๊บหนึ่งน่าจะเป็นไม้พยุงนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนะครับ แป๊บเดียวนะครับ อ่าได้เรื่องแล้วครับ ได้เรื่องแล้วครับอ่าชุดนี้นะครับชุดนี้ ผมก็คลุมเครืออยู่เพราะดูยังไงมันก็เป็นไม้พยุงนะแต่เมื่อกี้ตอนแรกพูดผิดเป็นไม้ประดู่นะครับ อันนี้นะครับเป็นไม้พยุงนะครับด้ามฝักเป็นไม้พยุงชุดเดียวกันนะครับ ดูราคาผิดนะครับ ตัวนี้นี่ต้องต้องต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับ ต้นทุนมาค่อนข้างแพงนะครับ สองพันสามร้อย บาทนะครับ มา นี่นะครับ ใครที่ชื่นชอบและชอบสะสมนะครับนี่ครับมันคนละอย่างกันจริงๆครับเพราะว่าให้เปรียบเทียบนะครับ เนื้อมันจะละเอียดนะครับไม้พยุงนะครับ ไม้ประดู่เนื้อมันจะสักๆนะครับ แล้วไม้พยุงเนี่ยมันจะมีน้ำมันอยู่ในตัวนะครับซึ่งแตกต่างกับไม้ประดู่นะครับ นี่แตกต่างกันแบบชัดเจนนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝักตัวนี้นะครับ นี่ครับ แตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ ความละเอียดของเนื้อไม้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ขออนุญาตนะครับตัวนี้แพงกว่าเพื่อนนะครับ สองพันสามร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูเล่มต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็สวยงามมากนะครับ ความยาวนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบจุดแปด นะครับ ความกว้างนะครับ สองจุดสอง นิ้วนะครับ สันหนาโอ้ตัวนี้หนามาก เจ็ดมิลครับ นี่ด้ามไม้ประดู่นะครับ ที่เห็นเป็นรอยตรงนี้นะครับคือรอยที่เราถอดออกจากฝักนะครับ นี่เราถอดออกจากฝักนะครับมันก็จะเป็นรอยนะครับ เดี๋ยวดูฝักครับ อ่านี่ครับชุดของเขานะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทสวยงามมากนะครับ อ่ามาดูตัวนี้ครับไฮไลท์ ตัวนี้ครับ ใน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเหล็กตะไบครับ ตัวนี้เป็นมีดตะไบนะครับ ด้าม กับฝักลายสวยงามมากครับนี่ครับ เป็นไม้พยุงนะครับ เนื้อไม้ก็จะละเอียดนะครับเนียนเรียบนะครับ มีน้ำมันอยู่ในตัวนะครับ นะครับความยาวนะครับ ความยาวอยู่ประมาณนะครับ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ที่กว้างสุดก็ หนึ่งจุดสี่ นิ้วนะครับ สันนี่หนาดีแฮะ สันนี่สี่มิลนะครับ สี่มิลเกือบห้ามิลครับ สำหรับใครที่ชอบมีดพกเล็กๆนะครับ สวยงามมากนะครับ พันสองครับ ชุบ แม่ลวดลาย มา เดี๋ยวมาดูราคาสรุปราคารวมนะครับ มาสรุปราคารวมนะครับ เล่มที่หนึ่ง สอง สามนะครับ นะครับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เล่มที่ สี่ ห้านะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ เล่มที่หกนะครับเมื่อกี้พูดผิดตั้งแต่ตอนเริ่มรายการนะครับว่าอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ พูดผิดเพราะว่า มาดูประวัติมาดูข้อมูลที่จดไว้นะครับ มันเป็นไม้พยุงนะครับไม้พยุงทั้งเซตเลยนะครับก็อยู่ที่ราคา สองพันสามร้อย บาทนะครับผม นะครับส่วนตัวนั้นนะครับ ก็เป็นเซตของไม้ประดู่นะครับอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ส่วนมีดตะไบอันสุดท้ายราคา หนึ่งพันสองร้อย นะครับมา ก็สำหรับคนที่ดูคลิปไม่จบนะครับดูข้ามไปข้ามมาเนี่ยไม่รู้ราคาแน่นอนครับนะ ยังไงก็ โทรมาเช็คราคากับผมอีกทีกันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ